สวัสดียามเช้ากันครับผม ก็มาพบกันเช่นเคยครับ กับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งเรานะครับผม ก็เมื่อคืนมีชนคันนั้นนะครับ เช้ามาก็ชนครับผม ก็นี้ผมก็ยามมามั่งแล้วนะท่านผู้ชม พยายามฝั่งนู้น ก็ได้มาไล่ตัวอยู่ครับ มันห่างๆครับผมก็เลยไปเก็บไม่ได้ถ่ายชมนะ ก็ มาถ่ายชมตรงนี้เลย นี่ โดนหนึ่งตัวครับผมโหใส่ไป6-7 คันโดนตัวเดียวครับ <laughs> ก็ยังดีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเช้านี้เราจะได้หนูพุกแนวนี้หรือเปล่าครับเมื่อมันมีรูหนูพุกนะครับแต่รูไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็ทีมงานสายเน้นเข้ามาแล้วครับเขาเข้าไปจากข้างในนะครับทีมงานเรา เอาครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันก่อนเลยดีกว่า มาลุ้นครับไม้แบบนี้ครับผม ไม้แบบนี้มาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงครับผลงาน เช้านี้ก็ได้แต้มแล้วครับผมนี่ได้หลายแต้มนะเช้าเนี่ยท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ถ่ายชมเท่านั้นเอง ผลงานก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนก็ได้ไปต้อง20 แต้มนะครับผม ได้เยอะอยู่เมื่อคืน ถือว่าโอเคเลยนะผลงานเมื่อคืนนะครับท่านผู้ชม นี่ ไม่ติดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ชมข้างหน้าอีก2คันนะครับท่านผู้ชม ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อยครับผมนี่ สวยงามครับผม1แต้มครับใส่2คันนะครับโดน1คันครับนี่ คันนี้ไม่โดนครับผม อ๋อนี่ พอได้อยู่ครับ ตัวก็ รุ่นๆครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะท่านผู้ชม นู่น คันนี้เป็นไงชนครับคันนี้ชนไม่ติด เดี๋ยวลุ้นข้างในต่อครับผม ดักไว้ห่างๆครับ ตรงนี้แนวนี้ไม่แน่ใจนะครับน่าจะอยู่ตรงนู้นเลย เลยมุมไปเลยนะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ตรงนี้มีคันสั้นๆอยู่ครับท่านผู้ชม มีคันสั้นๆลุ้นครับลุ้นนั่นนั่น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับผมเห็นไหม นั่นเรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม ท่านผู้ชม เป็นไงเรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม ตรงนี้ทางค่อนข้างดีครับเนี่ยตรงเนี้ย เมื่อคืนผมได้ไปแล้ว2ตัวนะครับตรงนี้ เมื่อคืนได้ตรงนี้ตวงตรงนั้นตวงครับ นี่เขาหมดแล้วนะท่านผู้ชมเหลือตรงนี้ไม่มีติดแล้ว ไม่มีคันโยก ก็เหลือมุมนู้น นู่นครับเดินมาครับคันตัดตรงนู้นเลยนะท่านผู้ชม ดักไว้ไกลพอสมควร อ๋อครับเดี๋ยวลุ้นข้างหน้าอีก 4-5 คันครับผม นู่นมาจากมุมนู้นนะครับท่านผู้ชม ก็มาตรงนี้กันเลยเป็นยังไงเอ่ย ข้างหน้ามันคันล้มๆอยู่นะท่านผู้ชมไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ต้องลุ้นครับ เอ้าคันนู้นติดแล้วท่านผู้ชม คันนี้ล่ะ เอ้าคันนี้ก็ติดครับโอ้โหนี่ท่านผู้ชม สวยงามสิครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับโอ้นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม สวยงาม นู่นอีกหนึ่งแต้มครับติดคู่ครับผม นั่นติดเบิ้ลครับโอ้โหแพ็คคู่ครับแพ็คคู่ ตรงนี้เป็นไงครับนิ่งครับผม มันก็นิ่ง ทางมันดีอยู่ครับท่านผู้ชมต้องสังเกตดีๆครับมันมีทางวิ่งเป็นปองๆไปนะครับ เอาครับเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ งอนท่านผู้ชมครับ โอ้ เดินมาไกลก็จริงครับแต่ได้แต้มนะครับผม ได้แต้มครับได้แต้ม โอ้ หมดแล้ว ดึงไม่ขึ้น <laughs> สายเน้นเนี้ยมาแล้วครับนู่นท่านผู้ชม สายเน้นอยู่ตรงเถียงนาครับมาแล้ว พยายามไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ไปดักไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เพิ่งกลับเพิ่งมาดักตรงนี้นะ ท่านผู้ชม เอาครับเราก็ไปของเราต่อ เอาครับเรือฝั่งนี้อีก2คันนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีผลงานผมจะถ่ายให้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับผม นี่ฝั่งนี้ใส่ไป2คันนะครับ คันแรกคันนี้ครับโดนแล้วครับ โดนไหมโดนนี่ นี่ครับเรียบร้อยครับผม โอ้หนึ่งแต้มสวยงามไปครับผมติดตายเลยนะ ตัวสวยด้วย นู่นครับสายเน้นเห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชม สายเน้นครับนู่นสายเน้นเดินดักอยู่นู่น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  นู่นนู่นไปครับเราไปลุ้นของเราดีกว่า สายเน้นเขาเน้นครับเขาได้ตัวเยอะอยู่นะ วันก่อนเขาได้ไปเยอะนะสายเน้นท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวดูครับว่าเช้านี้เราจะได้เยอะเปล่า ไปลุ้นกันต่อครับผม เมื่อคืนแนวนี้ไม่โดนเลยนะครับ นี่มาโดนรอบเช้าครับผม ป๊อด ผมก็เก็บจากตรงนู้นครับ3 คันไม่โดนนะครับ เดินมาไกลครับนู่นตรงที่ตั้งเครื่องตรงนู้นเลย แนวนี้ไม่โดนนะน่าโดนครับไม่โดน โอ้โหดิน <laughs> แข้งครับท่านผู้ชมปัก เอาไม่ขึ้นเลยนะ <laughs> นิ่งครับผม 3-4 คันนิ่งหมดเลย จัดอีกหนึ่งครับผมสวยงามกันไป สวยงามสวยงาม คันนี้ ว้าวคันนี้ไม่โดนอีกแล้ว เอาครับผมเดี๋ยวไปเหลือแถบนี้นะเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปแถบนี้ก่อนเลย แนวนี้ครับ อ๋อใส่เน้นกลับแล้วโน่นใส่เน้นบีบแกให้แล้ว ใส่เน้นไปเลาะข้างหน้าต่อครับผม <laughs> เขาดักไว้เยอะเหมือนกันนะเลาะตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งครับ เราไม่ได้เลาะนะครับเราเอาเน้นๆเลยที่เดียวเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เลยเดี๋ยวลุ้นตรงนี้เลยท่านผู้ชม ว่าจะมีโดนหนูพุกมั้งหรือเปล่านะครับ แต่แนวนี้มันน่าโดนนะครับแต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับว่าจะได้หนูพุกหรือเปล่านะท่านผู้ชม ต้องลุ้นครับแนวนี้ แนวนี้ไม่ค่อยติดนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนก็ได้ไป2 แต้มเอง แต่ข้างหน้ามีแต้มนะครับท่านผู้ชม ดึงดึบๆอยู่ นะ หนูไรอุ้ย หนูไรหนูไร หนูไรหนูไร โอ้หนูท้องข้าวครับใช่ไหมใช่โอ้โหเรียบร้อยครับผม เหลือไม่กี่คันแล้วนะแนวนี้ท่านผู้ชม แนวนี้ที่ใส่แนวนี้ใส่ทีก็ไม่ค่อยติดนะครับท่านผู้ชม จะไปติดอยู่แนวห่างๆ งานอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม เมื่อคืนก็ได้แนวนี้2แต้ม เช้ามาก็ได้แค่2แต้มนะครับท่านผู้ชม นู่นครับยาวๆกันเลยนู่น ทางดีครับแนวนี้แต่ไม่ค่อยมีตัว สงสัยนู่นจะย้ายไปไหนไม่รู้ นู่นย้ายแล้วมั้งท่านผู้ชม เรามาดักนานแล้วไง แปลงนี้น่าจะเกี่ยวนานแล้วดินแห้ง แต่แปลงนู้นน่าจะไม่กี่วันนี้นะที่เกี่ยวไปนะแปลงนาฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม เอาครับเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บไว้ที่รถก่อน รถจอดอยู่ตรงนี้เองแล้วเดี๋ยวกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับผม ลุ้นข้างหน้าครับโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยเมื่อกี้นี้ <laughs> มีนกมากินด้วยนะท่านผู้ชม มีนกมาเล่นงานนะครับ โอ้โหขนาดสายแล้วนะท่านผู้ชม ยังจะมีนกมากัดกินนู่เราอีกท่านผู้ชม โอ้เรียบร้อย น่าจะเละไปแล้ว <laughs> เละครับผมทิ้งอย่างเดียว นั่นเละเลย เอาครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อโดนนกกินไปหนึ่งครับเละครับผม ใช้ไม่ได้กำลังจิกเลยนะมาเมื่อกี้นี้ มีคันล้มๆว่ะท่านผู้ชม ตัวอยู่ไหมเอ่ยอ๋ออยู่ เห็นตัวแล้วนี่ โอ้ตัวสวยครับตัวนี้ ตัวสวยนั่น ตัวสวยเลยท่านผู้ชม อ๋อ ท่านผู้ชมครับใกล้จะสุดแล้วนะรถผมจอดอยู่นู่นตรงเที่ยงนา ก็ เหลืออีกไม่ถึง10คันแล้วมั้ง นี่ครับผมเรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มครับผม ทางสวยๆครับ นี่ ทางสวยๆครับเรียบร้อยครับผม ทางสวยๆตัวจะไปไหนนะครับ <laughs> เรียบร้อยอย่างเดียวอย่างนี้ นี่ผลงานดีครับ ทางเป็นทางร่องน้ำนะครับผม ฝั่งนู้นเป็นร่องน้ำครับก็โอเคครับเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็ได้เวลาสรุปผลงานครับท่านผู้ชม ก็ได้ไป20กว่าแต้มนะครับผม นี่ครับเมื่อคืนก็ได้ไป20กว่าครับเช้าก็ได้24แต้มนะครับ24แต้ม ก็เช้าก็ไม่ได้นี่ครับไม่ได้หนูพุกครับ เมื่อคืนเราได้หนูพุกไปนะครับผม ก็ รวมทั้ง เมื่อคืนกับตอนเช้าก็ได้ทั้งหมดก็ประมาณ40กว่าครับน่าจะรวมๆ50ตัวนะครับผม ก็ที่ดักไปนะครับผมก็หาอยู่หากินครับช่วงวันหยุด หรือว่าหลังเลิกงานอะไรเงี้ยครับก็พอได้อยู่ได้กินนะครับผม ก็บ่วงก็ใส่ไปเยอะนะครับประมาณ100กว่าหลัง100เกือบๆ150หรือ150หลังนี้แหละท่านผู้ชม ก็ผลงานก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับผม ก็ได้รวม50ตัวนะ ทั้งกลางวันทั้งคืน ก็ผลงานถือว่าดี ใช้ได้ระดับนี้ก็ถือว่าหมานแล้วครับท่านผู้ชมหมานมากเลยนะ สภาพหมายแบบนี้หนู ช่วงนี้ด้วยนะครับหนูหายากครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ ผลงานใช้ได้ไม่ขี้เล ก็เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมก็จะมาดูว่าผมจะได้มากได้น้อยนะครับ จะสู้คลิปนี้ได้หรือเปล่าครับผม หรือว่าหมายหน้าจะเป็นหมายเด็ดของผมนะครับก็ต้องติดตามชมกันไปนะครับผม ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามและรับชมครับผมสวัสดีครับ